สบายดี มื้อนี้มาพบกับ SENGPHA Channel คือเก่าเนาะ
อืมนี่กระสอบมายัง
มื้อนี้เราจะมาฆ่าเป็ดให้เบิ่งเนาะปาดเป็ดให้เบิ่งสิเอาเลือดเป็ดให้เบิ่งนี่ใส่เป็ดเอาออกมาเบิ่งหาอีนี้ได้มันหลุดได้หั่นเลยโอ้โหเป็ดสีขาวเนาะ
อืมนี่แหละอาหารเพล
หลังจาก เฮ็ดกินตอนเพลเนาะมื้อนี้เนาะหลังจากกักตัวหลายเกือบเป็นเดือนพุ่นแหล้วโควิด สิบเก้า เนาะจำเนาะ
อืม
ผู้ช่วยนี่นี่เบิ่งท่าจับเป็ดสุดยอดสุดยอด
อาซี ไง
นี่อุปกรณ์ของเรามันคือถ้วยและก็มีดเนาะใส่น้ำหน่อยนึงเฮ็ดแบบสูตรพื้นบ้านของเราขาเป็ดขาเป็ด
บ่ได้เจาะเลือดแป้งเป็ดอ้าวบ่แม่นอยู่คอบ่เว้ย
บ่เอาอยู่ใส่ก็ได้นะ
อ้าว
นี่เมื่อแล้วบ่
อยู่หั่นบ่แซง
จะได้มากินข้าวนำกัน
อ้าวบ่แม่นบ่แม่นเฮาขาคือไก่บ่
บ่บ่ทากินเป็ดบ่
จังว่าแล้วครั้งแรกคือกันนี่
ข้อยบ่เคยเลยยอม
อ้อยก็เห็นหน้าคนละตื้อ
เอาก็เห็นนั่นแหล้วหน้าคนหล่อเนาะ
นี่เนาะว่าจะว่าลกคนเป็ด เออเฮาจึงก่อนสิเอาเรือจึงนี่ลกคนมันก่อนอืม
เออ ลกคนอยู่กำปีก
เออตัวนี้เด้อ
เอามามา
อ้อแซงนี่แสดงว่า
เอาเอาเลย โพดบ่สูตรมัน
ถ้าเขาว่าตายไวเด้เลือดละลาย
อ้าวตายไวอีก
เอาก็แม่นเขา
ก็แนวหั้นแหล้วแนวปาดอันนี้
เนี่ยมาใกล้ๆบ้างหัน
อืมนี่จังหวะนะนี่แหละ SENGPHA Channel สิเฮ็ดโหน
โอ้
โอ้โห้
โอ มันฟงบักไกลเด้อ
ตึก
เบิ่งมันเด้นี่คือเลือดเป็ดเนาะ
โอ้คักๆๆๆๆๆ
ตายปะวะ
เจาะยิบ
โอ้อยู่หั้นเนาะเขาปาดเอาเนาะ
เออนี่แหละโอ้โห
หยอดแดงเออเฮยอยู่
เลือดงาม กามแล้วเหลือ โคตรงาม
มือสังหาร
มือสังหารเป็ดขาวเพิ่นว่า
ฝ่ามืออรหันต์เนี่ยแต่คนยังจับบ่อยู่เนี่ย
พามืออรหันต์มันแต่งไวอีหลีเนาะหลังแสงอำพรเอาถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นเนาะโอ
เออ นี่
้
เลือดก็งาม
เลือดก็ลายงามอีก
งาม
ที่
อืม อืม
โอ้คักๆๆๆ
ฮ้อนพอสมควรแล้วเนาะ
อืม
เอาสิ
อืม
คั่วเลยแหล้วบัดนี้คั่ว
ไอ้คนรอไอ้คนรอโลดติ
นี่มาจับนี่ติบ่
เติมบัตรก่อนเอาเบิ่งหนังโอ้ยยามซื่อๆเมื่อย
นี่
ไปไหม
โอ้น้ำมันสิอันนั้นเลยเนาะ
ปะเลยนะโทรศัพท์หั่น
นี่เลยฮะ
ให้อ้ายผู้วันหั่นจับหั่น
โอ้โอ้โอ้ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ขัวเป็ดเนาะ จะลกคนบอกโอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ฮุบก็ได้ สำคัญในอยู่บนหัวมันเนี่ยเนาะให้เกลี้ยง หัวเป็ดนั่นแหละ
เรียบร้อยแล้ว
โอ้
เปรี้ยวไปใช่ดอกเปรี้ยว
มันสิจุ่มต่ออีกบัดนี้ ฮ้อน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  ฮ้อนได้พี่น้องเอ้ย โอ้ ฮ้อนฮ้อน ขายเองคั่วเอง โอ้ยช่วงนี้ก็บ่สบายปานใดเนาะ มีอาการไอเลย สงสัยติดโควิดนำเขาบ่จัก งั้นก็บ่ได้ไปไสดอกกักตัว เป็นเดือนสองเดือนพู้นแหละ มื้อนี้ก็ มื้อดีแหน่ ข้าเป็ดให้กิน กินเบียร์กินเบียร์พี่น้องนี่ครับมายิน
เนี่ย Channel
ใส่อ้าวกินได้บ่ตายแล้วมาให้เบิ่งซื่อๆเดี๋ยวบ่ยินให้กินนี่บ่ได้เด้เนาะ
ตีกันยัง
เสนอเตเสนอเต อยู่ได้ช่วงนี้ได้ช่วงกักตัวนี่ของขาดมาดนแหละ
เด้
มาทางล่างพี่ติ อ่า
เออ
นี
เออ่
โอ้โห
เบียร์เด้อ
มีของแถมอีกเนาะ
ตานโควิดตานโควิด
ช่วงนี้กันโควิดแห้งเนาะ โอ้โห มือยินคืออะไร เต็มเต็มเลยได้
คักนะมื้อนี้ เอ้า
โอ้ยขอบใจขอบใจมาเด้อมาเด้อมาเด้อทุกคนมาเด้อกินเบียร์กินเบียร์
เอาแหละ
โอ้สุดยอดสุดยอด
ใช่
แสบหลายพี่น้องแสบหลาย อือหือ สุดยอดเลยบัน โอ้ย ใครแน่ งานพอเดินอยู่แบบนี้ เนาะมาฮอดขั้นตอนนี้เฮาก็ คั่วเป็ดสำเร็จแน่เนาะมื้อนี้ มันสิ คนบัวมันหลายเนาะมันก็พอประมาณนี้แหละ ถือว่า เฮาคั่วก็สำเร็จแหละ เป็ด ลกคนมันเรียบร้อยแล้วเนาะ